เที่ยวเก่งแต่ว่า
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
หลาย
bossbam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ
มาไปอยู่นี่เด้
วันนี้แม่หน่อยจะพามาดู
มาไปอยู่นี่ตลอดเด้เพี้ยน
ร้านขนมครกนะคะ
อยู่ไปจีนมันก็ไป
อุ้ย
ร้านนี้ก็จะ My Home Cafe ด้วยเนาะ
สร้างว่า
บอค่ะอัน ร้านขนมครกอัน ร้านขนมครกอะไร <laughs> ขนมครกชาววัง
โอ้ร้านขนมครกชาววังนะจ๊ะ
อันนั้นมันเป็นกาแฟเขาเจ้า ออกไปแล้ว
เพิ่นมาเซา
อ๋อตะกี้เป็นร้านกาแฟ
มันเคยเป็นขนมครกเขาเจ้ามาเซาอ่ะหยุดไปแล้วเขาเจ้ามาเซาขายน้ำบัดที่นี่ก็มาเปิดขนมครกคือเก่า มวยผู้อยู่ก็เฮ็ดเป็นไปตอนตัว
เออ แซ่บแซ่บเด้หนูมักตั้งแต่ข้าวอันเราขายอยู่บันบกนั่นอยู่ตลาดเซนางนั่น
แซ่บ
โอ้ยอ้วนไม่ได้ขายนะ
เออนั่นแหละ แซ่บจะว่าเอ้าเพิ่นคือว่าเปิดจักเทื่อมื้อนั้นขี่กาย จำได้ว่าอันน้องเล่าน่ะอันอยู่บันบกน่ะนะจำได้ว่าเป็นญาติกันเลยก็เลยลองแวะแม่นอีหลี
เออ มีร้านสาว
แซ่บก็เก่าอีกยายผู้ใดก็ว่าแซ่บอยู่ได้บาดนี้
เออแซ่บ
แซ่บก็เก่าเขาจะว่าเออเพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่บ่วะ
ถาดแรกนั่นเถอะสิ
อันมันของกำเนาะนางมานี่แห่งสีนี่เนาะอัน
บ่งาม
อืม
กำกำนั่นตอนนั้นเลื่อยก้นมันของกำแล้วคือฮอดนี่คือฮอดผู้เฮ็ดขนมโคก
บ่เอามาใส่วะ
บ่จักว่ามันเป็นหัวมันจนสิเป็นเมาขี้เมาจังกล บ่หลายดอกหันได้เกิงกระตาหนึ่งเน่าถิ่มซื่อๆ
บ่
โอ้ย ฝนตกก่อนสิออกลูกหลายๆอยู่มันของกำ
บ่ไม่ใส่บักข้าวไง เออ แต่เพี้ยนแล้วมากินเผือกได้แต่เพี้ยนได้จังใส่ตัวหนึ่งเนาะ
หนูมักใส่ต้นหอมด้วยหนู
บ่
แม่น
เออใส่ต้นหอมมันแซ่บเด้
ว่าข่อยบ่มักเลย
ตอนตะกี้ก็คนใจอันกระเทียมนี่เนาะ
เอ๊ะ
แป้น เออพวกแป้นนะ
ใส่กระเทียม
อืม
บักแฟน
อยู่เลย
เออพวกแป้น
เปิดฮอดจักโมงนี่จ้า
เบิดประมาณบ่ายสอง
ประมาณบ่ายสอง
สองใบสามแม่แล้วแต่มือ
โอ้ยสมพ่อหนูเลิกขายของโรงเรียนมายามใดบ่ทันจักเทื่อ
มันเบิดกะเศร้าติ
มีแต่เบิด
ค่ะเบิดกันเจ้า
แล้วแต่มันสามันเร็วอะนะ
แต่ว่าเกินนี่จักมือหรอก
สาได้ก็3 โมงกว่าเกือบ4 โมงแรงไปเลย เมื่อไร
จ้าว่างไว้หั่นล่ะลูก
นั่งเล่นก่อนก็ได้ลูก
ได้คนนี่ก็เป็น
นั่งมานั่งข้างในนี่ก็ได้
คนละพัน
ตัวนี้ตำได้อยู่ตัวนั้นมันเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์มันที่ตำบ่แซ่บ
อันพวกเผือกนี่สุกมาก่อนอยู่บ่จ้านี่
อ่าหนึ่งมาแล้ว
โอ้นึ่งมาแล้วเนาะโอ้
อยากตรงหนึ่งอ่านก่อน
<laughs>
ถาดแรกมันสิบ่ค่อยงามเด้อบัดนี้ตูดมัน
จ้า
เพราะว่า ตูดยังมีน้ำมันอยู่นะ
จ้า
บ่แห้ง
อ๋อ
ก็บอกเขาแล้วนะคะ อ้าวเขาว่าเขาจะโทรไป เหรอ อืม นี่เขาไปไหนเออเขาไปส่งของ
เจ้าเป็นแฟนน่ะไทยโยน่ะ ไทยชนอยู่บ่ยัน
จ้าแม่นอยู่จ้า
แต่ว่า
<laughs>
ลูกสาวว่านี่
จ้า
ตอนนี้เขาไม่อยู่ค่ะ ตอนนี้เขาไม่อยู่ค่ะเขาออกไปข้างนอกไปส่งของ เหรอ ค่ะค่ะค่ะโดนแน่
เออโดนอีหลี
ขาใจหอดมันก็ใหม่
เออ
สิได้อยู่นี่ ใจหอดแล้วก็ใหม่โอ้ยตูดบ่งามแต่นอกบัด ตูดบ่งาม
ถาดแรกเนาะมันก็แนวนี้แหละ
ตูดบ่งามก็แสบอยู่ดอกอะ มันสิบ่กลมดิกคืออัน ที่เฮาอันนี้เด้ตูดมันเด้นะ
จ้า ธรรมดาแล้วถาดแรกเนาะ
ถาดแรกมันสิบ่สวยเด้ แต่ว่าถาดแรกก็สิบ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อยงามอ่ะก็แซ่บคือเก่าละคนมาแล้ว
<laughs>
อ้าวก็ช่างมัน
จ้า
ขนาดเฮาล้างอันนี้ออกไปแล้วมันก็ยังบ่สวยอยู่โอ้ แป้งบางเด้อบัดนี้
อ๋อยามมื้อแลงนั่นก็เอาน้ำมันแช่ไว้แม่นบ่จ้า
เทื่อก็บ่ได้แช่ไว้เด้อัน
อืม
มาเก็บใส่ตอน
มันจั่งบ่ติดเตาเนาะ
บ่ได้แช่น้ำมัน จริงเขาก็ต้องแช่ไว้อยู่นะ แช่อีกจักหน่อยก่อนให้มันจางจักหน่อยก่อน แป้งมันบางตัวนี้
โอ้ยแม่นเด็กสมัยใหม่เขามักขนมขบเคี้ยวเดะ
โอ
ห้นูน่ะเพิ่น
มันคือเละแต่เนาะบัดสิงามบ่เนาะ
มักขนมไทยกับเบเกอรี
จะเอาอันใหม่ใส่ เด็กน้อยมันมักจั่งซี้แหละแต่หลานอยู่นี่เพิ่นมากินขนมครกเมื่อวานนี่ แซ่บเพิ่นว่า นั่นเพิ่นว่าแม่เพิ่นขายบ่ได้กินจักเทื่อ แต่กี้แม่นขายอยู่อั่น หน้าเซเว่นเนาะขายในเบอร์ โอ้แป้งมันบางอยู่จัง นะยังใส่อยู่นี่อยู่ โอ้ยยายเฮียนสิได้มาเบิดมื้อแม่นบ่น้อ เมื่อก็เมื่อคือเก่าล่ะคิดฮอดสวนเพิ่น
อืม
โอ้ยบ่งามเลยอันแรก อันแรกไม่สวยเลย
อันน้าได้เฮ็ดอัน ได้เฮ็ดนาอยู่บ่จ้า
เฮ็ดคือกัน
โอ้ นึกว่าขายแต่ของอย่างเดียว
เฮ็ดอยู่เพิ่นก็ไปเฮ็ดนาคือกัน โอ้ยบ่งามเลย เลือกเอา อันใดบ่สวยก็บ่เอามัน
โอ้ยกินได้
ถ่ายไปถ่ายคลิปก็ยังบ่งามเนาะ
กินได้คือเก่า <laughs>
โอ้ยบางมื้อแบบโอ้ยสวยขนาดกลมดิกเลยตูดเลย
จ้า
เป็นมื้อเว้นมื้อได้ แป้งมันบาง
อันลงทุนเทื่อแรกเบิดหลายปานใดล่ะจ้าซื้อของซื้อหยัง
โอ้ หลายเด้
จักค่าเตาค่าถ่านเนาะ
ค่าเตาค่านั่นค่านี่ ค่าแก๊ส
แม่นโอ้ก็สิหลายพันเติบอยู่
โอ้ยเป็นหมื่นพู้นแหละ
เป็นหมื่นพู้นเนาะลงทุนเทื่อแรก
แต่ค่าเตานี่ก็เบ้าเตานี่ก็ยังเท่าใดแล้ว 4-5,000 แล้ว แก๊สถังแก๊สอีก เออเบิดนี่ล่ะ แก๊สอีก ก็ซื้อเครื่องมันอีก แต่ว่ามีคนเพิ่นขอซื้อสูตร <laughs> อยู่ประจีนพู้น
โอ้เพิ่นขอซื้อสูตร
เออเพิ่นสิไปขาย
เพิ่นขอซื้อจักบาทล่ะจ้ะ
โอ้บ่ได้ขายเพิ่น แอร์ดับลม
เออหนูก็ว่าอยู่กลิ่นแก๊สแปลกๆ
ลมพัด เขาเจ้ารู้จักกันแต่กี้เนาะไปเฮ็ดไปบ้านอยู่ประจีนไปอยู่บ้านแฟน ก็ขอซื้อสูตร แม่มเอ้ยขอซื้อสูตรในหน้าสิมาขายเพิ่นว่า ขายอยู่นี่ไป
<laughs> สูตรอันคิดเองบ่จ้า
อันนี้เขาปรับปรุงเอาได้เนี่ยพวกหลานมันเฮ็ดแล้วมันปรับปรุงเอา
โอ้เพิ่นหัดเฮ็ด หัดไปหัดมาก็ปรับไปปรับมาก็ลงตัว
ตอนแรกเขาสิบ่ร่อนแป้งออก
อือ
เขาสิบ่ร่อนแป้งออกเลยตอนแรก แล้วเขาสิบ่เทแป้งออกเขาสิร่อนๆเนี่ยมันขึ้นมานี่ซื่อๆอันนี้ร่อนแป้งออก โอ้ย
<laughs>
มันเป็นปุย
โอ๊ยสมพ้ออันต้องเที่ยวเปิดเที่ยวปิดเนาะ
โอ้ยเที่ยวเปิดเที่ยวปิดอยู่นี่แหละ อ้าวบ่เป็น
เอาบ่ได้ใส่น้ำมันเลยติจ้า
บ่ เราใส่แต่แรกๆพุ่น
โอ้
อ่อน
ร่อนแป้งเด้อจ้าร่อนแป้ง เขย่าเขย่า
เทออกแล้วบัดนี้ แป้งมันอันนี้ดี
แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไป หนูว่าแซ่บนำกะทินี่ล่ะเนาะ
ไม่ได้แบ่งพอกิน ไม่ได้แม่ไปกินผู้เดียว
แบบกะทิแบบบ่หวงเลย
กะทิถ้าเราเฮ็ดบ่จางมันก็ บางคนเขาแบบบ่เข้มข้นมันก็บ่แซ่บมีแต่หวานอย่างเดียวจั่งซี้
จ้า
แม่ซื้อกินผู้เดียวบ่
นี่หอมหวานมันเลย
แม่ซื้อแบบพอบ่นี่
กินผู้เดียวแม่นี่แหละสองกล่อง
ป๊อกินไร
<coughs> เอายามใดแม่ก็ซื้อสองกล่องแม่ก็กินคนเดียว
หัวขึ้นเนาะนี่เนี่ย
<laughs> หอบขึ้นก็พ่นยาเอา
โอ้
หอบขึ้นบ่กินหลาย
เออ มักฝีขึ้นพร้อมหนูนั่น <laughs> กินของหวานแล้วฝีขึ้นพร้อม
บ่
แต่ก็มักกิน
ไปแล้ว จั่งสิมากินแล้ววะ
ชื่อแน่เนี่ยพยากอยู่นี่
เอาเพิ่นได้แล้ว แม่เอาสองกล่องวะ
ของหนูสองกล่อง
ไม่ได้ที่เอาพอดีเลย
นี่พอมาพักเพิ่นก็สิกรอบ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 
คนสูงเลยจ้ะนี่ มาถ่ายคลิปอันใดมันบ่งามบัดทีนี้
<laughs>
นำมาหาถือหม่องนะถ่ายคลิปเลย หัวเทียบว่าท่านเดี๋ยวมันนั่งเข่าเที่ยวถ่ายแล้วทีที่อยู่เนี่ยได้เลย
ว้ายก็ตื่นแต่เดึกพุ่นแหล้วบัดทีนี้ มาโลดบ่ย้านได้หลายๆนั่นย้านแต่บ่มีล่ะ
ขอให้มาเนาะเด็ก
โอ้ยล่ะ บ่งามเลย
จ้ะกล่องละ25 บาทเด้อพี่น้อง
ค่ะ
แสดงว่าย่านี่ ย่ายสู่แล้วโกงผมสูงเลยแล้วขายผมกอง 50 บาท
นี่ถาดสามถาดสี่พู้นแหล้วบัด สวยแท้ละบัดนี้
สองกองร้อยเลยโอ้เข้ามา
นี่ล่ะสวยแท้บัดนี้
รสชาติใช้ยาสู่
โอ้ยว่าแหละ
โอ
โกงผัวบ่ได้บอกโกงผู้อื่นนะ
้
แล้วไปขาย50 บาทบ่
อืม
กอง50 บาทเราเพี้ยนผมมันน่ะสองกองร้อยไว้ห้ากินใส่เอ้ยว่าผม
โอ้รอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่ได้สองกล่องพอดี
ได้สองกล่องพอดีค่ะ
โอ
มานั่งคิดน้ำก้นห้าว่ากูลุบตัวนี้ว่า
้ รอบละ 50 บาทโอ้
อืม
ก็คืออยู่เดะล่ะเนาะจ้ะเนาะ
ขายผัวที่ละลุบลายเลย กอง50 บาทมื่อนั้น
โอ้ยมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งคือสิได้เติบหนึ่งอยู่ดอกซั่น
ว้าถ้าคอยคิดค่าเจ้าแห้งสีร้ายกว่านี้เลยอีพ่อ
มาคิดคายังคิดคานอนน้ำข่อยผมว่า
ไม่
นี่จ้า
ข่อยได้ลุบ
โอ้ขอบคุณค่ะเอาหวานหวานเฮงเฮงหวานหวาน
จ้า <laughs>
ขายหมดเลยไป
เออ
โอ้ยขอบคุณคือกันเด้อจ้า
ค่ะ
ไม่เอาต่อก็เย่มืออนมาสั่นว่าอยู่ร้านมันว่า
ซุสุดท้าย
ฮะ
ไม่เอาต่อก็มันรวมบืน
อันคลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้เด้อจ้า
เย่
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า